ขอจูงมือพระเดชพระคุณท่าน sakjeuk มาแล้วพี่น้องเอ๋ย หนึ่งซับ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ
อ่าสบายดี เอฟ ซี พระเดชพระคุณท่านเนาะมื้อนี้สิขออ่ามาเว้าเกี่ยวกับการสูบยาแจ้งๆอีกทีหนึงเนาะพี่น้องเนาะคืออ่าตามความเชื่อเนาะสิขอลงรายละเอียดเลยเนาะพี่น้องเนาะคือตามความเชื่อของของคนที่เข้าป่าเนาะพี่น้องเนาะโดยเฉพาะแม่นบ่ว่าจะเป็นสัตว์สาวาสิ่งสิ่งมีชีวิตสัตว์สาวาสิ่งทุกอย่างเลยพี่น้องทั้งเสือทั้งกวางทั้งฟานเนาะพี่น้องเนาะอ่าถ้าเขาเจ้าเห็นไฟนี้เขาเจ้าจะย้านแม่นบ่เวลาจะอยู่ป่าจะดังไฟบ่
อยู่ป่าดังไฟ
เนาะฉะนั้นเวลาเข้าป่าแม่นเขาเจ้าจะบ่ปะไฟเด็ดขาดเนาะพี่น้องเนาะคือ sakjeuk นี้นำเอามาเล่าก็ได้จากอ่าบทเรียนที่อยู่กับคนสร้างเนาะแล้วว่าเขาเจ้าเล่าสู่ฟังว่าเป็นหยังต้องสูบยาเนาะเนาะพ่อเฒ่าเนาะเวลาจะไปป่าเจ้าเจ้าดังไฟแม่นบ่
ไปป่าก็ดังไฟ
เวลา
ไฟ
เวลาบ่ไปป่ากะคือมันเป็นจังซี่เนาะพี่น้องเนาะอ่าตามความเชื่อเนาะบ่ว่าเฮาคนเมืองแม้แต่กระทั่งคนป่าเวลาเขาเจ้าเข้าป่าเนี่ยเขาเจ้าจะดังไฟแม่นบ่พอดังไฟไว้ย้านเสือแม่นบ่
ย้านเสือ
เออย้านเสือย้านงูย้านผี
ย้านผี
เออแต่ว่าคันเขาเจ้าดังไฟนี่บ่ย้าน
ดังไฟบ่ย้าน
มันย้านผีย้านผีก็ย้านเนาะ
เออผีก็ย้าน
ผีก็ย้านเสือก็ย้าน
เสือก็ย้าน
นี่พี่น้อง
ย้าน
ผีก็ย้านเสือก็ย้านช้างก็ย้านเนาะย้านกองไฟนี้ฉะนั้นน่ะนะผู้ใดเคยเบิ่งหนังอ่าเอ่อชื่อหยังก็ไอ้หนังไอ้อินเดียนะที่ว่าเด็กน้อยเกิดอยู่ในป่านะที่ว่าเด็กน้อยต่อสู้อ่าผู้ใดจื่อชื่อหนังเรื่องนี้คอมเมนต์มาบอกให้เด้อพี่น้องเด้อคือหนังเรื่องนี้เด็กน้อยฮะมีการต่อสู้กับเสือเนาะต่อสู้กับเสือเอ่อเพราะว่าเสือฮะอ่าอยากได้ดอกไม้แดงเนาะดอกไม้แดงก็คือไฟอ่าหนังเรื่องนี้มันสะท้อนให้เห็นเลยว่าบ่ว่าจะเป็นเสือช้างนางไม้อ่าล้วนแล้วแต่ย้านไฟแม่นบ่พอ
ไฟ
แม่นบ่บ่คุณเวลาจะอยู่ป่าจะดังไฟบ่
อยู่ป่าก็ดังไฟคือนี่ก็ก็บ่ย้าน
คันบ่มีไฟนี่ย้าน
เออบ่มีไฟนี่มันย้าน
บ่มีไฟนี่มันย้านนะพี่น้องฟังเนาะ
ย้านไปหาบ้าน
เออย้านแม่นบ่
อืมย้าน
ย้านย้านหยังเด้ย้าน
ย้านเสือ
ย้านเสือ
อืม
ย้านหยัง
ย้านงูย้านขี้เข็บ
ย้านงู ย้านขี้เข็บเนาะคันมีไฟแล้วเสือบ่มา
อันมีไฟซะนี่แฮะโอ้
เขาบ่มา
เขาบ่มาเข้าไปพุ่นแหละ
แม่นเนาะพี่น้องเนาะฉะนั้นน่ะนะ การมีไฟนี่นะ การมีไฟนี้ อ่า เปรียบเสมือนการมี อ่า สิ่งที่อุ่นใจนะพี่น้องเนาะ หนึ่งมาก็ดังอูดยุงเนี่ยเนาะ
เออ อันมีไฟเนี่ย
ไล่ยุงแน่
อันมีไฟแห่จุดไฟ ลุกชะนีแล้วก็ยุ่งหมด
ยุงมามาเนาะเป็นการไล่แมงไม้แน่เนาะ
อืม
และบัดนี้เวลาเขาเจ้าเดินทางเนาะ
เออ
หรือว่าเวลาเขาเจ้าเข้าป่าต้องสูบยาแม่นบ่
เข้าป่ากับคออยู่บ้านไป
บ่เวลาเจ้าบ่ได้ดังไฟนี่สูบยาแม่นบ่
โอ้บ่ได้ดังไฟแล้วก็บ่ได้สูบยาบ่มีบ่มียาสูบแล้วก็โอ้อดบ่ได้แหละบ่มีกับไฟก็บ่มียาสูบก็บ่มีอันนั้นเนี่ยโอ้อดบ่ได้แหละ
บ่ได้สูบยา เนาะ ฉะนั้นพี่น้องอยากให้พี่น้องเข้าใจว่าการสูบยาในการดำรงชีวิตในป่านะมันเป็นเรื่องปกติเด้อพี่น้องเด้อ หากพี่น้องมีโอกาสไปทางเอ่อบ้านที่มีชนเผ่าหลายเนาะบ่ว่าจะเป็นทางแขวงเซกอง แขวงสาละวัน แขวงอัตตปือเนาะ ใครผู้หญิงผู้ชายเขาจะจะสูบยากอกใหญ่เลย เนื่องจากว่าเขาเจ้าไปเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่กลางป่ากลางดงพี่น้องมันมียุงหลายเนาะ แล้วบัดนี้เวลาผู้เฒ่าผู้แก่นี่เล่าสู่ฟังว่าเวลาเข้าป่านะคนสร้างก็เล่าให้ฟังเนาะ คันว่ามีลืมเข้านี่บ่กลับไปเอา แต่คันลืมยาสูบนี้ต้องกลับไปเอาเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันจำเป็น อ่า เวลาเขาเดินทางผู้เดียวเนี่ยเขาเจ้าจะสูบยา ย้อนหยังเนาะ ย้อนว่าการสูบยาหั้นเปรียบเสมือนว่ามีไฟติดตัวเนาะพี่น้องเนาะ มันอุ่นใจ เขาเจ้าจะถ้าว่าภูตผีปีศาจเบิ่งเข้ามานี่คล้ายๆกับเขาเจ้ากินยาเลย กินไฟเลยพี่น้องเนาะ มนุษย์กินไฟเนาะ สิเฮ็ดให้เขาเจ้านี่เขาก็เว้าเรื่องเรื่องความเชื่อเนาะ เฮ็ดให้ปลอดภัยจากสัตว์ร้ายว่าซั่นเถาะเนาะ เห็นมนุษย์สูบยาเนาะ พ่นควันออกมาพ่นดูพ่นควันมาวูดวูดเลย เสือย้านแม่นบ่เนาะ บ่แม่นแต่เสือเนาะ ยุงก็ย้านเนาะ เป็นการป้องกันตัวเขาเองจากอ่ายุงเนาะ จากแมงไม้เนาะ จากสัตว์ร้ายหยังต่างๆเนาะ ควานช้างนี่เล่าให้สักจึกฟังว่า อ่า การที่สูบยาหั้นเปรียบเสมือน เปรียบเสมือนอ่ากินไฟและช้างมันจะย้านเนาะ เวลาควานช้างไปเอาช้างนี่ควานช้างนี่จะสูบยาก่อน เพื่อเฮ็ดให้ช้างเห็นว่าเขาเจ้านี่กินมนุษย์นี่กินไฟได้และเฮ็ดให้ช้างหั้นมีความเกรงอกเกรงใจเนาะพี่น้องเนาะ ฉะนั้นควานช้างหั้นจะบ่ปะบ่ปะยาสูบเลย เวลาไปเอาช้างนะเนาะ แล้วก็เวลาเข้าป่าก็จะบ่ปะยาสูบเนาะ ต้องสูบเนาะ สูบเพื่อไล่ยุง สูบเพื่ออ่าไล่สิ่งชั่วร้ายเนาะ พี่น้องเคยสังเกตบ่ว่าในการเฮ็ดครอบเจ้ากกเจ้าเหล่าครอบผีสางนางไม้ จะมีพิธีจูด จูดยา มีคำหมากกอกยาเนาะ อันนี้แม่นคันสิเว้าแล้วแม่นแม่นเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมเนาะพี่น้องเนาะ คนป่านี้เขาเจ้าสูบยาบ่ได้เพื่อเท่แต่เพื่อปกปักรักษาตัวเขาเองจากจากยุง เมื่อวานนี้สักจุดย่างขึ้นไป อ่าตอนแลงๆเนาะย่างขึ้นไปอัปโหลดคลิปให้ไปติดต่อครอบครัวอยู่เทิงก็ได้ถึงว่าบ่สูบก็ได้จุกอกยาแล้วก็เอามาติดตัวไว้เพราะว่ายังลืมเอาอ่าคิดว่ายังเนาะสุดแล้วนี่ซื้อมาหลายกับอยู่เนาะยายายาอุดยุงชุดนี้แล้วมันหมดเนาะแล้วก็เอายาสูบติดตัวไปแล้วก็ผ่อนคลายเลยยุงก็บ่มาไกลฉะนั้นการสูบยาเนาะอยากให้อ่า เอฟ ซี เข้าใจเนาะว่าบ่เขาเจ้าบ่ได้สูบยาเพื่อความเท่คือบ้านเฮาเนาะบ้านเฮานี่สูบคนในเมืองนี่บ่มียุงมีหินหยังแหละสูบเพื่อความเท่ <laughs> แม่นบ่ไอ้เก้ <laughs> แม่นแล้ว <laughs> เนาะบ่แม่นบ่แม่นเนาะสูบยาก็เพื่อบางบางคนก็เชื่อว่าลดลดลดไขมันในร่างกายเนาะก็แล้วแต่คติความเชื่อของไผของมันเนาะถือว่าการสูบยาหั้นก็สูบหน่อยก็เป็นยาหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะเชื่อว่าคันเนาะมันก็จึงมีแนวดีแนวใดแนวหนึ่งนั่นแหละคือกินเหล้ากินเบียร์น่ะมันต้องมีแนวดีเนาะคันว่ามันเป็นบ่ดีแท้ๆน่ะเออแล้วประเทศใดก็ต้องมีกฎหมายห้ามสูบยาสูบยาจับติดคุกเนาะคือกันกับกินเหล้านี่แหละเนาะมันก็ต้องมีแนวดี แนวบ่ดีเนาะแนวดีมันก็คือว่าแหละเนาะก็คือว่าเวลาเอ่อปกปักรักษาตัวเองบ่หรือว่าลดไขมันบ่สูบยาแล้วเอ่อเอ่อเฮ็ดให้มีความสุขอิหยังต่างๆก็แล้วแต่คือเฮากินเหล้ากินเบียร์แหละถามว่ากินเหล้าดีบ่แต่คิดในแง่หนึ่งนี่การกินเหล้ากินเบียร์นี่มันก็เป็นสิ่งที่ดีเด้พี่น้องเนาะแต่ว่าอย่ากินหลายเพิ่นว่านะคันกินหลายไอ้เสียคน ก่อนสิกินข้าวเนาะอันนี้เป็นคนเยอรมันเว้าสู่ข้าน้อยฟังเด้อคันเว้าผิดก็ขอโทษอยู่เยอรมันน่ะพี่น้องการกินเบียร์น่ะทุกคาบข้าวเลยเป็นเรื่องธรรมชาติแต่เขาจะบ่กินคือที่บ้านเฮาแต่บ้านเฮานี่ที่บ่ได้กินฮอดซอดแจ้งเลยพี่น้องเนาะกินเป็นสิบ ซาวลังก็กินได้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้มันไทบ้านเฮาแต่ว่าสำหรับอ่าไทบ้านเขาไทบ้านเขานี่การกินเหล้ากินเบียร์หั่นแม้ว่าหมายความว่ากินข้าวยามใดกินเบียร์ลงไปก่อนกินเบียร์ลงไปก่อน
บ่กินเบียร์เนาะ
เออเขากินข้าวเขาค่อยเล่าสู่เจ้าฟังว่าอยู่เยอรมันเนาะ
โอ้
กินข้าวคาบใดเขากินเบียร์เพราะว่าให้เบียร์นี้น้ำเบียร์มันจะมีอ่าเอ่อสารหล่อลื่นหน่อยหนึ่งเนาะเวลากินลงไปละเบียร์ให้มันสิไปจับลำไส้และเฮ็ดให้เขาเจ้าย่อยลำคอนะกินเข้าไปแล้วย่อยง่ายเนาะ
เอออันนี้ก็กินก็แล้วก็แล้วกูง่ายๆเลย
ย่อยง่ายเจ้าก็ย่อยง่ายบ่โอ้เบาเบาเบาอ่าคำน้อยก็ย่อยง่ายคือกันเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ก็กินหลายก็บ่ดี
เออ โอ้กินได้ก็บ่ดี
เจ็บหัว
หัว
เจ็บหัวอะไรก็ฮาก
หักก็เป็นปอด
เจ็บปอดอีกเนาะอืม
อืมเจ็บปอด
เพิ่นว่าเหล้านี้กินหน่อยเป็นยา
กินเหล้าแห่
สุรากินหลายให้โทษ
กินหลายนี่เมา
เมื่อกินเหล้าเมา <laughs> พระอาจารย์กินเหล้าแล้วเนาะ
อันกินหลายกินน้อยหนึ่งบ่เมา
เออแม่นๆหลายคนน่ะโดยเฉพาะแม่นอันน่ะสาวคู่ของขะน้อยเด้อแม่บ้านของขะน้อยน่ะอยู่เฮือนน่ะเพิ่นกินเหล้านี่มื้อใดเพิ่นกินบ่เจ็บหัวเพิ่นกินบ่ฮากนี่เพิ่นดีใจขนาดพี่น้องเนาะโอ้ยข้อยละอยากบอกเพิ่นว่าอย่าสุภูมิใจถอนอันนั้นแหละเอ่อระบบระบบ safety เจ้ามันบ่ทำงานคือสักจึงนี่กินยามใดก็สิเจ็บหัวยามนั้นฮากยามนั้นเนาะเพราะว่าหยังระบบ safety เฮายังทำงาน มันคล้ายๆกับอ่ารถเฮาพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะระบบ safety ในรถนะเวลารถยังใหม่ๆนี่นะเฮาอัดประตูบ่จำมันก็ยังติ้งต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 ังเวลารถดนๆไปนะพี่น้องเวลารถดนๆไปนะสิอัดจำอัดบ่จำมันก็ดัง สองสาม บาทต่อไปจำบ่อยากอัดจำก็แล้วแต่เจ้าเด้อเนาะระบบทำงานมันบ่อยากดีแล้วเนาะพี่น้องเนาะสิอัดประตูจำหรือว่าปิดบ่จำเนาะก็บ่มีผลเนาะฉะนั้นร่างกายคนคือกันเมื่อใดเฮากินเหล้าแล้วหัวนี่มันบอกว่าสมองมันสั่งว่าให้เจ็บเด้ออย่าสุกินเด้อนี่มันเป็นพิษเออแสดงว่าร่างกายเขายังดีเขากินลงไปกระเพาะเฮานี่นะหากออกมาแสดงว่ากระเพาะเขาบอกว่าอย่าสุกินเด้ออันนี้นะมันเป็นธาตุพิษขับออกมาเนาะเฮ็ดให้ธาตุพิษบ่เข้าสู่ร่างกายเนาะอันนี้เฮ็ดอันนี้แสดงว่าระบบ safety ของคนนี้ยังทำงานเนาะเมื่อใดระบบ safety คนบ่ทำงานแล้วเมื่อนั่นแหละดูแลเจ้าของเพิ่นว่าเนาะอ้าวสำหรับการเว้าเรื่องเหล้าเรื่องเบียร์เรื่องยาสูบก็เอ่อพอหอมปากหอมคอเนาะถ้าเว้าผิดเอ่อเว้าบ่ถูกใจเว้าอ่าแต่ต้องผู้ใดก็ขอโทษขออภัยเด้อเพราะว่าอ่าหลายๆคนเนาะก็สูบยาเนาะหลายๆคนก็บ่ได้สูบยาฉะนั้นสิสูบยาบ่สูบยาก็บ่ผิดไผดอกเนาะเนาะโอเคเนาะพี่น้องเนาะการกินเหล้ากินเบียร์คือกันเนาะบ่าวเนาะบ่าวคำหน่อยเนาะเนาะไอ้กี้เนาะเนาะไอ้กี้เนาะเจ้า <laughs> บ่อยากเจ้านะบ่ได้ <laughs> อ่าฉะนั้นเดี๋ยวสกิปขออนุญาตไปพาเอ่อไปตัดไปตัดต่อนะบ่ทันแล้วเนาะอ้าวลงมาเด้อไอ้กกเด้อลงมาเด้อโอเคนะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปเบาเรื่องเราเรื่องเบียร์กะขอหมดเพียงเท่านี้เนาะขออนุญาตไปซอยบ่าวคำน้อย ตัดไม่ต่อบ๊ายบายขอหนึ่งไลค์หนึ่งซับหนึ่งแซ่เด้อ.